มาละจ้า เลขธูปอาจารย์ไอติม งวดที่แล้วปังเลขธูปคำชะโนดหนึ่งเก้าเจ็ด สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้า สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของผีน้อย ต่อโดยแนวทางของจุ๋มจัดให้ต่อโดยแนวทางลุงแป้นต่อโดยแนวทางเลขศาลเจ้าตกท้ายโดยแนวทางของเลขธูปของอาจารย์ไอติมเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันนะจ๊ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเราก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของผีน้อยกันก่อนเลยจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดสามโตให้มาสองหางแล้วจ้าเจ็ดหกหนึ่งและศูนย์สามเก้าจ้าต่อด้วยแนวทางชุดสองโตให้มาสามหางแล้วจ้านั่นก็คือเจ็ดหก หนึ่งหกและสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของผีน้อยให้โชคเนาะจ้ะสิบหก ธันวาคม ต่อด้วยแนวทางของจุ๋มจัดให้เนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา หนึ่งธันวาคมก็ให้ข่าวเลขท้ายสองตัวล่างตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือเก้าหนึ่งจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันต่อเลยจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่เก้ากับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเด่นเก้ากับเจ็ดเนาะจ้ะสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้ะเก้ากับเจ็ด ชุดสองโตหลักเก้าก็คือเก้าสาม เก้าห้า แปดเก้า เก้าศูนย์ หลักเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและเจ็ดหกจ้ะต่อด้วยชุดสามโต ห้าเก้าสาม เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดแปด หกสามหนึ่งและ แปดเจ็ดหกเด้อพี่น้องเด้อห้าเก้าสาม เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดแปด หกสามหนึ่งและแปดเจ็ดหก เด่นเก้ากับเจ็ดจ้าแนวทางจุ๋มจัดให้จ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของลุงแป้นกันต่อเลยจ้ารัฐบาลไทย สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดสามโตเม็ดเดียวเนาะจ้ะให้ไปที่เก้าแปดศูนย์ต่อด้วยชุดสองโตศูนย์แปด เจ็ดสอง หกเก้าและหนึ่งศูนย์เลขท้ายสามโตหกห้าศูนย์และแปดแปดเก้าจ้า ต่อด้วยแนวทางเลขศาลเจ้าเนาะจ้ะรัฐบาลไทย สิบหก ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งให้มาสองโตเม็ดเดียวแขนแขนเนาะจ้ะนั่นก็คือ หกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียวแขนแขนหกศูนย์ศูนย์หกจ้ะ เลขศาลเจ้าจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือ แนวทาง เลขธูปของอาจารย์ไอติมเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางเลขธูปแท่งแรกที่เพิ่นจุดเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นก็จุดได้หกสามสองนะพี่น้องเด้อซึ่งเพิ่นก็จับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะชุดสามตัวก็คือแปดสองสาม สองสามหก และสองแปดหกจ้ะสองตัวก็คือสองหก สามหก และสองสามเด้อพี่น้องเด้อสองหก สามหกและ สองสามจ้ะแนวทางของอาจารย์ไอติมเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะมักก็ฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถเนาะจ้ะซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขาเลขธูปที่จุดอยู่คำชะโนดเนาะจ้ะนั่นก็คือหนึ่งเก้าเจ็ดซึ่งเพิ่นจะจุดในวันที่สิบสองแอดมินก็สิติดตามเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อจ้ะพี่น้องก็รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ แคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของผีน้อยแนวทางของจุ๋มจัดให้ซึ่งก็ให้เขาเด็กไทยสองโตล่างตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือเก้าหนึ่งเนาะจ้ะแนวทางลุงแป้นเลขศาลเจ้าแคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า